สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการลงทะเบียนนะครับ เพื่อปลูกกัญชาหรือกัญชงนะครับ เข้าที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ ปลูกกัญนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีให้ลงทะเบียนนะครับ ก็เลือกนะครับ จดแจ้งปลูกนะครับ อันนี้ก็จะมีแบ่งประมาณ สาม อย่างนะครับ อันแรกเนี่ยครับ เพื่อใช้ส่วนตัว สอง เพื่อใช้ทางการแพทย์แผนไทย สาม เพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ อันนี้ผมก็เข้าใช้ในเชิงพาณิชย์ให้ดูนะครับ แล้วก็การแพทย์นะครับ อันนี้ก็เพื่อใช้ส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆก็ลงไปเลยครับว่าจะกัญชาหรือกัญชงนะครับ ปลูกกี่ต้นนะครับ อันนี้ก็แจ้งจดเพื่อใช้ในครัวเรือนเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็มีให้เลือกแหล่งที่มานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าได้มาจากไหนก็เลือกเลยครับ ผมเลือกโครงการกัญชาหนึ่งล้านต้นนะครับ เนี่ยครับ ก็จะให้ใส่จังหวัดทะเบียนคือที่อยู่เราอะครับ ที่เราจะปลูกนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดสถานที่ปลูกนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆจะปลูกที่ไหนก็ใส่รายละเอียดไปนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่ามีแหล่งอะไรที่แบบจุดสังเกตนะครับ ที่ใกล้เคียงของเรานะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถกรอกได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ พอลงทะเบียนเสร็จก็จะประมาณเนี้ยครับ ก็กดติ๊กนะครับ แล้วก็ยืนยันครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นวิธีนะครับ ที่ไปลงทะเบียนนะครับ กัญชาล้านต้นนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ดูต่อได้เลยนะครับ ก็เซิร์ชหาใน Google ได้เลยครับ อันนี้ผมลงไว้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ ลงทะเบียนต้นกล้าเนี่ยครับ ก็ให้ใส่เลขบัตรประชาชนไปนะครับ อันนี้ผมลงไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือย้อนกลับมานะครับ เนี่ยครับ ลงทะเบียน เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีให้ใส่เลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุลก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราอะครับ แล้วก็ที่ปลูกวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆต้องไปกรอกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ลงทะเบียน แล้วก็มาตรวจอีกทีครับ คือ เจ็ด วันนะครับ ว่าลงทะเบียนได้ไหมนะครับ อันนี้ก็หน้าแรกนะครับ จะมีให้ตรวจสอบการลงทะเบียน เราก็กรอกเลขบัตรประชาชนเราไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวก็จะรู้ครับว่าเราได้หรือไม่ได้อะไรยังไงนะครับ เนี่ยครับ ไม่ยากครับ เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะแจ้งว่าแจ้งให้ทราบหลังจากลงทะเบียนภายใน เจ็ด วันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็เข้า Google เลยครับ แล้วก็เซิร์ชหาได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ปลูกกัญชาหนึ่งล้านต้นเนี่ยครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าลงทะเบียนปลูกกัญชาหนึ่งล้านต้นนะครับ เนี่ยครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ มันก็จะมีแบบเซิร์ชต่างๆนานาครับ เนี่ยครับ นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ปลูกกัญชาหนึ่งล้านต้น เลือกอันแรกไปเลยครับ ลงทะเบียนรับต้นกล้า กัญชากัญชงครับ กรมวิชาเกษตรนะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นหน้าเหมือนเมื่อกี้ครับ แต่เมื่อกี้ผมลงไปเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ ก็ใส่รายละเอียดของเพื่อนๆไปได้เลยครับ ดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการลงทะเบียนนะครับ อันนี้ผมก็มาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ ถ้ามีคลิปดีๆต่อไปเพื่อนๆก็จะได้รับคนแรกเลยนะครับ ยังไงก็ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ